สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับน้องหลินนะคะ อยู่ที่บ้านโพนสูงค่ะ หมู่ที่ สี่ ตำบลหมื่นไวยอำเภอเมืองนครราชสีมา เดี๋ยวน้องหลินนะคะ จะพาพี่ๆนะคะ ไปชมกับบรรยากาศที่ร่มรื่นสวยงามกัน แต่ก่อนที่จะไปนะคะ เดี๋ยวเรามาฟ้อนสนุกสนานกันก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ตอนนี้นะคะเราได้อยู่กับผู้ใหญ่อรุณนะคะ ขันโคกสูงค่ะ ผู้ใหญ่บ้านโพนสูง หมู่สี่ตำบลหมื่นไวยค่ะ
มาที่นี่นะครับก็จะได้ ปั่นจักรยานนะครับเข้าไปดูสถานที่ท่องเที่ยวกันที่แรกเลยนะครับก็จะเป็นบ้านต้นไม้เมื่อใครมาก็จะต้องแวะถัดไปก็จะเป็นสวนมะพร้าวสวนมะพร้าวที่มีน้ำมะพร้าวที่หวานสดชื่นนะครับถัดไปด้วยสะพานนาบัวจากนั้นนะครับเราก็จะไปที่บ้านจิ้งหรีดทำฟาร์มจิ้งหรีดอีกที่หนึ่งก็จะเป็นเรื่องของการทำสวนฝรั่งชุมชนเราเนี่ยรวมกลุ่มทำสวนฝรั่งที่นั่นจากนั้นเราก็จะปั่นจักรยานไปนะครับพิพิธภัณฑ์ของเก่าแล้วก็จะไปทำเรื่องของขนมไทยจากนั้นก็ลอดซุ้มอุโมงค์หม่อนครับจากนั้นก็จะมารับประทานอาหารเที่ยงที่ศูนย์แห่งนี้เหมือนเดิม
อ่ะ อยากไปแล้วค่ะตอนนี้
ครับผมแล้วเราไปจักรยานกันนะครับ
โอเคค่ะ
เราได้มาถึงสวนมะพร้าวแล้วนะครับลองให้ทางเจ้าของสวนนะครับลอง เปิดมะพร้าวนะครับให้น้องๆได้ชิมกันก่อนครับ
สะพานนาบัวนะคะ นอกจากจะมีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะมีกิจกรรมดีๆนะคะ ก็คือเดี๋ยวแม่จะมาสอนนะคะ การพับดอกบัว และเรานะคะจะมาชิมนะคะ เมี่ยงคำจากกีบบัวค่ะ
อีกหนึ่งอาชีพหนึ่งนะครับของบ้านโพนสูงเรา
ค่ะ
ซึ่งเป็นอาชีพการเลี้ยงจิ้งหรีด
และนี่นะคะคือวัตถุดิบนะคะที่เราจะนำไปทำอาหารในมื้อเที่ยงนี้ค่ะ
ครับสำหรับฝรั่งแปลงนี้นะครับเรามีพื้นที่ที่ปลูกทั้งหมดหกไร่เก้าร้อยต้นก็จะเป็นสายพันธุ์กิมจูทั้งหมดเลย และตอนนี้นะครับเราได้มาอยู่จุดของเก่าเล่าอดีตนะครับซึ่งเราจะเก็บรวบรวมเครื่องไม้เครื่องมือเก่าๆครับมาไว้ที่พิพิธภัณฑ์นี้
ตอนนี้นะคะแม่กำลังสอนน้องหลินนะคะทำขนมเทียนฟักทองไส้เค็มนะคะ
วันนี้ก็จะมีเมนูครับปูนาทอดสมุนไพรของเราเนี่ยหากินยากนะครับแล้วก็จะมีแกงหัวปีปลาย่างแล้วก็จะมีลาบจิ้งหรีดครับแกงขี้เหล็กต้มยำไก่บ้านใบหม่อนนะครับแล้วก็จะมีน้ำพริกเห็ดกับผักพื้นบ้านเรานี่แหละครับอันนี้ผักลืมผัวครับ
อ๋อค่ะ อืม เดี๋ยวน้องหลินต้องกินแล้วแหละจะได้ลืมผัวเนี่ย
ครับผม <laughs> นี่คือผลผลิตของเรานะครับเป็นน้ำมันเบอรี่นะครับที่เกิดจากสวนพื้นที่แห่งนี้ของเรา
วันนี้นะคะน้องหลินก็อิ่มใจอิ่มท้องนะคะต้องขอขอบคุณนะคะผู้ใหญ่โชคหมู่บ้านโพนสูงหมู่สี่ที่พาน้องหลินมาท่องเที่ยวตลอดทั้งวันวันนี้ค่ะขอขอบคุณค่ะ
บ้านโพนสูงหมู่ที่สี่ตำบลหมื่นไวยเป็นหมู่บ้านที่ได้รับการพัฒนาเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับโดยการสนับสนุนของกรมการพัฒนาชุมชนนะครับ เพื่อพัฒนาให้พี่น้องประชาชนนี่ได้มีวิถีชีวิต
ค่ะ
เรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงโดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า มาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตเชิญชวนทุกท่านนะครับมาท่องเที่ยวในหมู่บ้านโพนสูงของเรานะครับ
ขอบคุณท่านมากๆนะคะ